ฮัลโหล สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีมังกร และลัคนามังกรนะคะ ประจำเดือนตุลาคมนี้ค่ะ ชาวราศีมังกรก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ธันวาคม ถึงวันที่ 19 มกราคมนะคะ channel นี้สามารถเข้ารับชมได้ทางลัคนาและก็ราศีเลยนะ เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองนะคะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไปหรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งการอ่านแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันโอเค เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณมังกรนะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ เป็นยังไงบ้าง ในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณมังกรอาจจะมีปัญหากันในเรื่องของ ทัศนคติอะไรบางอย่างที่ไม่ตรงกันหรือว่ามีความคิดความต้องการบางอย่างที่มันไม่ตรงกันแล้วก็ดูจะ ไม่สามารถที่จะ หาจุดตรงกลางร่วมกันได้นะคะ จุดยืนของคุณทั้งคู่ค่อนข้างชัดเจนค่ะ ชัดเจนว่าไม่ใช่ทางเดียวกันนะคะ แล้วก็ดูเหมือนแบบต่างคนก็อารมณ์เหมือนแบบฉันก็มีเหตุผลของฉัน อีกคนนึงก็มีความรู้สึกแบบนั้นเหมือนกันว่า เราก็มีเหตุผลของเราอะไรประมาณนี้นะคะ มันก็ทำให้คุยกันยากนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ในอดีตที่ผ่านมาดูเหมือนกับว่ามีเกณฑ์ที่ว่าทั้งคู่จะมีปากเสียงกันทะเลาะกันในแบบรุนแรงเลยนะคะ แล้วก็ อาจจะมีการใช้คำพูดนะคะ ในแบบที่มันไม่ค่อยน่าฟังเท่าไหร่นะคะด้วยสำหรับคนที่ มีอารมณ์ค่อนข้างที่จะ ฉุนเฉียวน่ะเขาดูพูดแรงนะ แรงมากเลยนะคะ เป็นทั้งการประชดกันใช้คำพูดอะไรต่างๆ ค่อนข้างรุนแรง แล้วก็ค่อนข้างที่จะกระทบ จิตใจอีกฝ่ายหนึ่งพอสมควรนะคะ ทีนี้เดี๋ยวดูไพ่เพิ่มเติมหน่อยว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ มังกรเป็นยังไงกันอีก โอเค แล้วดูเหมือนกับว่าเรื่องเนี้ยค่ะ เรื่องที่คุณทั้งคู่ทะเลาะกันหรือว่ามีปัญหากันน่ะ มันไม่ใช่ครั้งแรกนะคะที่มันมีปัญหา มันน่าจะมีกันมาสักพักหนึ่งแล้ว เพียงแต่ว่าครั้งเนี้ยเป็นครั้งที่แบบมันอาจจะรุนแรงที่สุด ตั้งแต่เคยมีมาอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้คนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์เลือกที่จะเงียบ แล้วก็เลือกที่จะนิ่งนะคะ เลือกที่จะไม่ตอบโต้ใดๆ เลือกที่จะไม่ประคับประคองแล้วด้วยนะคะ ก็เลยปล่อยไปเลย คืออยากจะงอน อยากจะโกรธ อยากจะอะไรก็แล้วแต่เลยนะคะ นี่คือสถานการณ์ในอดีตที่ผ่านมา ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใน episode นี้นะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง Main Energy ที่ออกมานะคะ คือไพ่ Queen ถือเหรียญค่ะ ไพ่ตัวคุณเอง นะคะ มาดู detail กันนะคะ แน่นอนว่านี่เป็นเพียงแค่ general reading เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวมันอาจจะสลับกันได้นะคะ ในเดือนนี้คุณมังกรนะคะ คุณค่อนข้างที่จะ เป็นตัวของตัวเองพอสมควร อยากทำอะไรทำ อยากทำงาน อยากไปเที่ยว อยากใช้เงิน อยากอะไรคือแล้วแต่เลยนะคะ คุณใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองรู้สึกว่าต้องการและคุณก็แฮปปี้มีความสุขดีนะคะ แต่ถามว่าในเรื่องของความสัมพันธ์น่ะ คุณมีความสุขขนาดนั้นไหม ก็ไม่ ลึกๆคุณเองยังมีความรู้สึกผิดหวัง ยังมีความรู้สึกเสียใจ เออ ทำไมเขาเป็นแบบนี้ อะไรประมาณนี้อยู่ ทำไมความสัมพันธ์ของเรามันถึงเข้ากันไม่ได้ ในเรื่องนั้นเรื่องนี้ คือคุณก็ยังมี ส่วนที่ทำให้คิดถึงเรื่องนี้อยู่บ้างอะนะคะ แต่ท้ายที่สุดคือคุณก็เลือกเอาตัวเองและครอบครัวเป็นหลัก คือคุณเลือกในแบบที่ชีวิตของตัวเองและครอบครัวมันจะสามารถไปได้อะไรประมาณนั้นน่ะค่ะ คือคุณแคร์ครอบครัวแล้วก็แคร์ตัวเองมากกว่านะคะ ทีนี้มีไพ่ Awakening ขึ้นมาด้วยนะคะ มีความรู้สึกว่าในเดือนนี้นะคะสำหรับคนที่คุณปล่อยให้เขาไปสงบสติอารมณ์เนี่ย จะเริ่มคิดได้นะคะ และจะมีการกลับมาพูดคุยแล้วนะคะ ดูไพ่เขากันนะคะ ในเดือนนี้เห็นไหม ในเดือนนี้เขามีเกณฑ์ที่ว่าจะเป็นคนติดต่อสื่อสารมาก่อนเองนะคะ มาพูดคุยแล้วก็ มาทำให้เรื่องราวมันดีขึ้นนะคะ ลึกๆแล้วเขาคนนี้เป็นคนที่คิดมากจังเลยอะ <laughs> เป็นคนที่คิดมากจังเลย คิดมากคิดเยอะ แล้วก็คิดแบบคิดไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องที่จะทะเลาะกับเขาอะ มันก็เลยทำให้แบบ มันไม่แปลกถ้าสมมุติว่าคุยกันแล้วจะไม่เข้าใจ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างคิดเยอะมากพอสมควรนะคะ ซึ่งเรื่องนี้คิดว่าตัวคุณเองก็น่าจะรู้นะคะ ทีนี้เขาก็ไม่พอใจแหละค่ะ ในเรื่องของการที่คุณไม่ได้ทำอะไรบางอย่างให้มันถูกต้องตามในแบบที่เขาต้องการนะคะ แต่ถามว่าเขาทำอะไรได้ไหมล่ะหลังจากนี้ก็ดูจะไม่ได้นะคะ ดูแล้วเขาไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลย เพราะว่าเขาเห็นแล้วแหละว่าตัวคุณเองก็มีเหตุผลเป็นของตัวเองนะคะ ก็เลยทำให้ เขามีความรู้สึกว่าถ้าสมมุติว่าปล่อยเรื่องนี้ไปเรื่อยๆอะ ระยะห่างระหว่างเราก็จะห่างกันไปเรื่อยๆ คุณคงไม่ง้อเขาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้เขาก็เลยเลือกที่จะมาง้อคุณแทนนะคะ ทีนี้เดี๋ยวดูว่า ในส่วนของความรู้สึกนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง คุณมังกรนะคะ คุณรู้สึกอย่างไรคะกับเขาคนนั้นของคุณ เอาจริงๆคือคุณหงุดหงิดนะ <chuckles> คือคุณยังรักคนคนนี้แหละจริงๆแล้วคุณยังรักคือข้อดีของเขาความดีของเขามันก็ยังมีแต่โหมดความไม่น่ารักของเขาบางทีก็ทำให้คุณเหนื่อยเหมือนกันนะคะบางทีคุณก็รู้สึกไม่ค่อยสบอารมณ์กับคนคนนี้สักเท่าไรแต่ถามว่าจะให้คุณปล่อยหรือตัดคนคนนี้ไปเลยได้ไหมคุณก็รู้สึกว่าคุณยังตัดเขาไม่ได้เพราะคุณเองก็ยังรักเขาอยู่สิ่งที่คุณทำได้คือแยกกันอยู่สักพักหนึ่งนะคะน่าจะทำให้อะไรดีขึ้น อะไรประมาณนี้แต่ถามว่าในเดือนนี้คุณแบบ enjoy กับเขาขนาดนั้นไหมก็ไม่นะคะลึกๆก็แอบแบบแอบหงุดหงิดกับความงี่เง่าของเขาอยู่พอสมควรนะคะทีนี้เราดูเขากันว่าในเดือนนี้เขารู้สึกอย่างไรนะคะ อือฮึ 7ดาบ อ๋อ เป็นคนที่มีประเด็นได้กับทุกเรื่องจริงๆนะคะถ้าคุณนิ่งเงียบไปเขาก็จะมีปัญหาเรื่องความนิ่งเงียบของคุณอีกนะคะ Anyway ปล่อยไปก่อนนะคะถามว่าเขารู้สึกยังไงเขากลัวค่ะลึกๆเลยคือคนคนนี้กลัวในการที่จะเสียคุณไปจริงๆกลัวว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไปด้วยกันไม่ได้จริงๆกลัวว่าวันใดวันหนึ่งคุณจะทิ้งเขาไปจริงๆนะคะเขาก็เลยมีความงี่เง่ามีความเรียกร้องมีความ เยอะนะคะในแบบที่เราเห็นนั่นเองนะคะแต่ถามว่าทั้งหมดที่ทำอะทั้งหมดที่ present ออกมาคือเกิดจากการที่กลัวว่าจะต้องเสียเราไปจริงๆนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่า เดือนนี้แต่ละคนจะทำยังไงนะคะเริ่มจากตัวคุณมังกรก่อนในเดือนนี้คุณมังกรควรจะทำยังไงกับเขาคนนั้นคะ ขออภัย คิดว่าถ้าเขามาขอโทษคุณดีๆอะคุณเองก็จะให้อภัยเขาเหมือนกันนะ คุณเองก็จะให้อภัยเขาแล้วก็จะลืมๆไปอะในเรื่องในส่วนที่แบบคุณรู้สึกว่ามันไม่ค่อยน่ารัก แล้วเขาล่ะคะ เดือนเนี้ยมันมีเกณฑ์ที่ว่าจะจบสวยนะคุณ ความสัมพันธ์เนี้ยมันมีเกณฑ์ที่ว่าจะได้กลับมาคืนดีกันอีกครั้งหนึ่งก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าคู่ของคุณหรือว่าคนที่คุณไปดีลด้วยเนี่ยเขาน่ารักเบอร์ไหนนะแต่เหมือนกับว่าถ้าเขาสำนึกผิดและเขารู้ตัวว่าเขาทำอะไรและเขาจะไม่ทำอีกซึ่งมีความรู้สึกว่าคุณมังกรคุณจะให้โอกาสเขานะคะแล้วอะไรหลายๆอย่างมันก็จะกลับมาดีเหมือนเดิมนะคะเพียงแต่ว่าครั้งนี้คุณมังกรคุณอาจจะไม่ได้แบบเป็นคนเข้าหาเขาแล้วเพราะคุณรู้สึกเหนื่อยนะคะในความสัมพันธ์นี้คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องแบกรับอะไรหลายอย่างหรือไม่ก็คุณเคยง้อเขาหลายรอบแล้วแล้วคุณมีความรู้สึกว่าเขาไม่เปลี่ยนเลยนะคะเพราะฉะนั้น คุณก็อาจจะไม่ทำนะคะรอให้เขาตกตะกอนได้เองรอให้เขาคิดได้เองดีกว่านะคะอะไรประมาณนั้น นะ ทีนี้ มาดู Oracle กันบ้างนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ที่ออกมานะคะ This could be the one นะคะ engagement นะคะ forgiving and learning นะคะ This could be the one เขาออกมาบอกว่า you already met the romantic partner you seek จริงๆแล้วคนคนนี้เขาก็เป็นคนที่มีข้อดีหรือว่ามีความดีมีอะไรบางอย่างที่คุณมีความรู้สึกว่ามันน่าจะไปกันได้แบบ มันน่าจะไปกันได้ไกลๆหรือคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่แล้วสำหรับคุณนะคะมันสามารถที่จะไปกันได้บางคู่เนี่ยดีลกันมานานจนคุยเรื่องแบบจะแต่งงานจะลงเอยจะอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยเรียบร้อยแล้วด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่าในทุกๆความสัมพันธ์มีปัญหาเสมอค่ะ forgiving and learning นะคะปัญหานี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งในปัญหาที่ทำให้คุณทั้งคู่รู้จักกันมากขึ้นนะคำแนะนำ get more information นะคะ listen to your intuition แล้วก็ yes นะคะ บางครั้งบางทีการที่เขาเยอะหรือว่าการที่เขางี่เง่าหรือว่าการที่เขาเรียกร้องอาจจะมาจากการที่เราให้อะไรบางอย่างเขาไม่พอก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นลองเปิดใจคุยกันดูนะคะและถ้าลองเปิดใจคุยกันดูแล้วมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเรา บกพร่องไปจริงก็แก้ไขแต่ถ้าเรามีความรู้สึกว่าเอ้ยเราก็เต็มที่แล้วนะอันนี้ก็อาจจะต้องเป็นการที่แบบมาคุยหรือว่ามาทำความเข้าใจกันใหม่นะคะ ไพ่แนะนำไปในทิศทางเดียวกันก็คืออยากให้ความสัมพันธ์เนี้ย ไปต่อกันด้วยความเข้าใจนะคะน่าจะดีกว่าโอเค เอาละค่ะสำหรับของ ชาวราศีมังกรและลัคนามังกรนะคะใน episode นี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะขอขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะการกดไลค์คอมเมนต์ดีๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะคะรายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆอยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะรักษาสุขภาพกันนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ